สวัสดีครับทุกคน เคยฝันอยากมีเงินล้านแรกในชีวิตไหมครับ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวใช่ไหมครับ หลายคนอาจจะคิดว่า โอ้ย เงินเดือนแค่นี้จะไปมีเงินล้านได้ยังไง หรือต้องลงทุนใหญ่ๆสิถึงจะรวยได้ แต่วันนี้ผมจะมาบอกความจริงที่น่าตกใจครับว่า คุณสามารถสร้างเงินล้านแรกได้ ด้วยเงินแค่ ร้อย บาทต่อวันเท่านั้น ใช่ครับ ฟังไม่ผิดครับ แค่วันละ ร้อย บาท ฟังดูเหมือนเวทมนต์ใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่เวทมนต์หรอกครับ มันคือพลังของวินัย และความเข้าใจในคณิตศาสตร์ทางการเงิน ที่หลายคนมองข้ามไป ถ้าอยากรู้ว่าทำได้ยังไง ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ รับรองว่าคุณจะมองเรื่องการเก็บเงินไปตลอดกาล เอาล่ะครับ เมื่อคุณรู้แล้วว่าเงินล้านแรกนั้นอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า ร้อย บาทต่อวัน จะพาคุณไปถึงฝั่งฝันได้อย่างไร ผมขอแบ่งเนื้อหาเป็น ห้า ส่วนหลักๆ เพื่อให้เข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้จริงครับ หนึ่ง. แกะรอยตัวเลข ร้อย บาทต่อวัน สู่เงินล้าน มาเริ่มจากการคำนวณพื้นฐานกันก่อนครับ ร้อย บาทต่อวัน นี่คือจุดเริ่มต้นของ เดือนละเท่าไหร่ เดือนละ ร้อย บาท คูณ สามสิบ วัน เท่ากับ สามพัน บาท ไม่ใช่ สาม เอส เอส นะครับ ปีละเท่าไหร่ ปีละ สามพัน บาท คูณ สิบสอง เท่ากับ สามหมื่นหกพัน บาท ดูเหมือนน้อยใช่ไหมครับ สามหมื่นหกพัน บาทต่อปี นี่มันจะไปถึงล้านได้ยังไง คำตอบคือ เวลาและพลังของดอกเบี้ยทบต้นที่หลายคนมองข้ามไปครับ ถ้าคุณเก็บเงินสดไว้เฉยๆ ใต้หมอน คุณจะต้องใช้เวลา หนึ่ง ล้านบาท หาร สามหมื่นหกพัน บาทต่อปี เท่ากับประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ปี เกือบ ยี่สิบแปด ปี นานมากใช่ไหมครับ ฟังดูแล้วท้อเลยใช่ไหมครับ นี่แหละครับ คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองเห็นและยอมแพ้ไป แต่เดี๋ยวก่อนครับ นี่คือแค่ครึ่งเดียวของเรื่องราวทั้งหมดครับ เพราะเราจะใช้เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในโลกการเงินนั่นคือ การลงทุนและดอกเบี้ยทบต้น หรือ compound interest
สอง. ดอกเบี้ยทบต้น มหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลก อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่า ดอกเบี้ยทบต้นคือสิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลก ผู้ที่เข้าใจมันจะได้รับมันไป ผู้ที่ไม่เข้าใจมันจะต้องจ่ายมันคำกล่าวนี้เป็นจริงเสมอครับ แต่ถ้าคุณสามารถเพิ่มผลตอบแทนได้มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ล่ะ เช่น แปดเปอร์เซ็นต์หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งสามารถทำได้จากการลงทุนในกองทุนรวมดัชนี หรือหุ้นที่มีการเติบโต ระยะเวลาก็จะยิ่งสั้นลงไปอีกครับ ผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ใช้เวลาประมาณ ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ใช้เวลาประมาณ เห็นไหมครับว่า ร้อย บาทต่อวัน ไม่ใช่แค่ ร้อย บาท แต่มันคือเมล็ดพันธุ์ที่คุณปลูกวันนี้เพื่อเก็บเกี่ยวผลไม้ในอนาคต ส่วนที่ สาม เริ่มต้นอย่างไรให้ง่ายและยั่งยืน เคล็ดลับ ห้า ข้อ การเก็บเงินวันละ ร้อย บาทให้ยั่งยืนนั้นมีเคล็ดลับครับ ไม่ใช่แค่เก็บเก็บไปงั้นๆ แต่ต้องมี strategy มองหา ร้อย บาทที่หายไปในแต่ละวัน คุณลองนั่งนึกดูสิครับว่า ในแต่ละวันคุณใช้จ่ายอะไรไปบ้างที่สามารถลดทอนลงได้ ร้อย กาแฟแก้วแพงๆ ชาไข่มุก ลดเหลือครึ่งแก้วหรือชงเองที่บ้าน ขนมจุกจิก ลดจำนวนลง ค่าเดินทาง ลองเดินใกล้ๆ หรือใช้ขนส่งพาหนะที่ถูกกว่า อาหารกลางวันห่อข้าวไปกินเองบ้าง หรือเลือกร้านที่ถูกลง
ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่สามารถหารายได้เพิ่ม ร้อย บาท ที่ฟุ่มเฟือยหรือไม่จำเป็นขนาดนั้นออกไปจากชีวิตได้ไม่ยากครับ ลองทำบัญชีรายรับรายจ่ายสักหนึ่งสัปดาห์ คุณจะเห็นชัดเลยว่าเงิน ร้อย บาทนั้นซ่อนอยู่ที่ไหน ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและจับต้องได้ ฉันจะเก็บเงินวันละ ร้อย บาท เพื่อให้มีเงิน หนึ่ง ล้านบาทภายใน สิบห้า ปี เขียนมันลงไปเลยครับ แปะไว้ที่ตู้เย็น โต๊ะทำงาน หรือตั้งเป็นรูปพื้นหลังโทรศัพท์มือถือ เพื่อเตือนตัวเองเสมอว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ ทำให้เป็นนิสัย นี่คือเคล็ดลับสำคัญที่สุดครับ โอนเงินอัตโนมัติ ตั้งค่าให้ธนาคารโอนเงิน สามพัน บาท ร้อย บาทคูณ สามสิบ วัน จากบัญชีเงินเดือนของคุณ กระปุกออมสิน ถ้ายังไม่พร้อมลงทุน ให้เริ่มต้นจากการเก็บเงินสักกล่องหนึ่ง การทำแบบนี้จะทำให้คุณจ่ายให้ตัวเองก่อน pay yourself first ซึ่งเป็นหลักการสำคัญของการสร้างความมั่งคั่ง เพิ่มรายได้ถ้าเป็นไปได้ ถ้าคุณสามารถหาเงินเพิ่มได้ ร้อย บาทต่อวัน นั่นจะยิ่งทำให้การเก็บเงิน ร้อย บาทเป็นเรื่องง่ายมากขึ้น งานอดิเรกที่สร้างรายได้ Side Hustle ขายของออนไลน์เล็ก ๆ น้อยๆ สอนพิเศษ รับจ้างทำงานเล็ก ๆ น้อย ๆ หลังเลิกงาน การเพิ่มรายได้จะช่วยให้คุณมีเงินเหลือมากขึ้นสำหรับการออมและการลงทุน ซึ่งจะช่วยเร่งระยะเวลาให้สั้นลงไปอีก ทบทวนและปรับปรุง ทุกๆ สาม เดือนหรือ หก เดือน ลองกลับมาดูว่าคุณทำตามแผนได้ดีแค่ไหน มีอะไรที่ต้องปรับปรุงไหม มีวิธีไหนที่จะประหยัดได้อีก ผลตอบแทนจากการลงทุนเป็นอย่างไรบ้าง หากคุณสามารถเก็บได้มากกว่า ร้อย บาท ก็ยอดเยี่ยมเลยครับ
สี่. เลือกลงทุนแบบไหนให้เหมาะสม เมื่อคุณมีเงินเก็บได้ตามเป้าหมายแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการนำเงินไปทำงานครับ และนี่คือทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจสำหรับผู้เริ่มต้นที่เก็บวันละ ร้อย บาท บัญชีเงินฝากปลอดภาษี ข้อดี ปลอดภัย ความเสี่ยงต่ำมาก ข้อจำกัดคือ ต้องฝากเท่ากันทุกเดือน ห้ามขาดฝาก และมีระยะเวลากำหนด เช่น ยี่สิบสี่ เดือน หรือ สามสิบหก เดือน เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นที่
ข้อแนะนำสำหรับมือใหม่
กองทุนรวมตลาดเงิน ความเสี่ยงต่ำมาก เหมาะสำหรับพักเงินระยะสั้น กองทุนรวมตราสารหนี้ ความเสี่ยงต่ำ ได้ผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากเล็กน้อย กองทุนรวมผสม Balance Funds ผสมระหว่างตราสารหนี้และหุ้น มีความเสี่ยงปานกลาง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการผลตอบแทน กองทุนรวมดัชนี Index Funds ลงทุนตามดัชนีตลาดหุ้น เช่น เซ็ต ห้าสิบ สิ่งที่ต้องศึกษา เลือกบริษัทจัดการกองทุนที่เชื่อถือได้ และมีค่าธรรมเนียมที่ถูกนะครับ ลงทุนในหุ้นรายตัว ข้อดี มีโอกาสได้ผลตอบแทนสูงมาก หากเลือกหุ้นถูกตัว ข้อจำกัด ความเสี่ยงสูง ต้องศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด ต้องใช้เวลาและความอดทน ไม่แนะนำสำหรับผู้เริ่มต้นที่เก็บ หนึ่งร้อย บาทต่อวัน เว้นแต่คุณจะศึกษาอย่างถ่องแท้ และมีเงินก้อนที่มากพอสำหรับการลงทุน อุปสรรคและความท้าทาย ก้าวผ่านมันไปให้ได้ แน่นอนครับว่า เส้นทางสู่เงินล้านไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันต้องมีอุปสรรคและสิ่งล่อใจต่างๆ เข้ามาทดสอบวินัยของคุณ ความต้องการฉับพลัน instant gratification วันนี้อยากกินบุฟเฟ่ต์จังเลย เห็นรองเท้าคู่ใหม่สวยมาก อยากได้โทรศัพท์รุ่นใหม่แล้ว วิธีแก้ เตือนตัวเองถึงเป้าหมายใหญ่ พยายามหาความสุขเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ไม่ต้องใช้เงินมาก หรือให้รางวัลตัวเองบ้างเป็นครั้งคราวเมื่อทำตามเป้าหมายได้สำเร็จ เช่น เก็บครบหนึ่งปี ค่อยไปเที่ยวเล็ก ๆ น้อย ๆ สถานการณ์ฉุกเฉิน รถเสีย โทรศัพท์พัง ป่วยกระทันหัน วิธีแก้ คุณต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินแยกต่างหากจากเงินออมเพื่อลงทุนนะครับ อย่า ท้อแท้และหมดกำลังใจ เก็บมาตั้งนานแล้วทำไมเงินยังไม่เยอะขึ้นเลย เมื่อไหร่จะถึงล้านสักที วิธีแก้ กลับไปดูเป้าหมายของคุณอีกครั้ง ทบทวนความสำเร็จที่ผ่านมา มองเห็นภาพอนาคตที่คุณจะมีเงินล้าน ผมอยากให้คุณถ่ายรูปกระปุกออมสิน หรือแคปหน้าจอพอร์ตการลงทุนของคุณไว้ แล้วเปรียบเทียบในแต่ละเมือง คุณจะเห็นการเติบโตเล็กๆ น้อยๆ ที่จะช่วยสร้างกำลังใจ
คำพูดของคนรอบข้าง เก็บไปทำไมเยอะแยะ ไม่ได้ใช้ชีวิตเลย ชาตินี้ก็ไม่รวยหรอก วิธีแก้ ฟังหูไว้หูครับ คนที่จะรวยคือคุณ ไม่ใช่พวกเขา เป้าหมายทางการเงินเป็นเรื่องส่วนตัว อย่าให้ใครตั้งเป้าหมายทางการเงินแทนคุณ ส่วนที่ หก การยกระดับการเงินส่วนบุคคล เมื่อคุณเริ่มมีวินัยในการเก็บเงิน หนึ่งร้อย บาทต่อวันแล้ว คุณสามารถยกระดับการเงินของคุณไปอีกขั้นได้ เพิ่มจำนวนเงินออม เมื่อรายได้เพิ่มขึ้น หรือสามารถลดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้น พยายามเพิ่มเงินที่ออมและลงทุน เช่น จาก หนึ่งร้อย บาทเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือ สองร้อย บาทต่อวัน ยิ่งเพิ่มได้มากเท่าไหร่ เป้าหมายเงินล้านของคุณก็จะยิ่งมาถึงเร็วขึ้นเท่านั้น ศึกษาการลงทุนเพิ่มเติม เมื่อคุณคุ้นเคยกับการลงทุนพื้นฐานแล้ว พยายามศึกษารูปแบบการลงทุนอื่น ๆ ที่ให้ผลตอบแทนสูงขึ้น สร้างแหล่งรายได้หลายทาง อย่าพึ่งพิงรายได้จากงานประจำเพียงทางเดียว การมีรายได้เสริมจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น ควบคุมหนี้สิน พยายามหลีกเลี่ยงหนี้สินที่ไม่จำเป็น โดยเฉพาะหนี้บัตรเครดิตที่มีดอกเบี้ยสูง หากมีหนี้ให้รีบจัดการจ่ายให้หมด เพื่อที่คุณจะได้มีเงินไปลงทุนมากขึ้น เห็นไหมครับว่าเงินล้านแรกในชีวิตไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไป เพียงแค่คุณมีวินัยในการเก็บเงินวันละ ร้อย บาท และฉลาดในการนำเงินไปลงทุน เวลาจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณในการสร้างความมั่งคั่ง ถ้าคุณยังไม่เริ่มวันนี้ คุณจะรออะไรครับ ร้อย บาทต่อวันเปลี่ยนชีวิตคุณได้แน่นอน และที่สำคัญที่สุด การเริ่มต้นคือครึ่งหนึ่งของความสำเร็จแล้วครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อยากได้เคล็ดลับทางการเงินดีๆ แบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กดแชร์ให้เพื่อนๆที่คุณรัก และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe ช่องของเรา พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณมั่งคั่งขึ้นทุกวัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ